ชายลึกลับผู้มาจากมิติอื่น พิภพอื่น หรือแม้แต่อาจจะมาจากดาวดวงอื่น เรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นบนโลกที่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ สิ่งมีชีวิตรูปร่างสูงใหญ่ คล้ายกับมนุษย์ผู้ชาย ผู้มีเสื้อคลุมยาว หมวกทรงกลม คล้ายหมวกของนักบินอวกาศ ที่มาพร้อมกับทักษะที่เหนือกว่ามนุษย์ ต่อหน้าผู้คนหลายร้อยหลายพันคน เขาไม่ได้ปรากฏตัวเพียงครั้งเดียว หากแต่เขามาปรากฏตัวทำให้ผู้คนตื่นตระหนกและหวาดกลัวอย่างต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้ง เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 60 ปีเลยทีเดียว บุรุษลึกลับผู้มาจากดาวดวงอื่น ภพอื่น หรือมิติอื่น ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำคืนของเดือนตุลาคม ปีค.ศ. 1837 มีเสียงกริ่งดังขึ้นที่หน้าบ้านของครอบครัวอัลซอฟ เจน อัลซอฟ สาวน้อยของบ้านเป็นคนลุกขึ้นเดิน งัวเงียไปเปิดประตู พร้อมทั้งนึกแปลกใจว่าใครหนอมากดกริ่งเรียกในเวลากลางคืนของคืนอันหนาวเย็นเต็มไปด้วยหมอกอย่างนี้ เมื่อบานประตูเปิดออก เจน อัลซอฟ มองออกไปข้างนอก อ้าปากจะถามไถ่ว่าเป็นใครมีธุระอะไร แต่แล้วปากของเธอก็อ้าค้างและอากัปกิริยานิ่งค้างไปหมดแทบทุกส่วน ด้วยความตื่นตกใจที่เกิดขึ้นทันทีที่มองเห็นบุคคลหน้าประตู ที่รูปร่างสมควรแก่ความกลัวจนขวัญหนีดีฝ่อ ร่างนั้นเป็นร่างของผู้ชายสูงมากทีเดียว สวมเสื้อคลุมสีดำทั้งกว้างและยาว แต่สิ่งที่ทำให้ผู้พบเห็นต้องตื่นตะลึง ก็คือใบหน้าของเขา ใบหน้านั้นไม่ใช่ดวงหน้าอันน่าหวาดกลัวของปีศาจอสุรกายอย่างที่คิด แต่เป็นใบหน้าที่มองไม่เห็นด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันปกคลุมโดยตลอดด้วยหมวกกลมใส ลักษณะคล้ายกับอ่างปลา มองทะลุเข้าไปเห็นดวงตาลุกวาว ราวกับแสงเทียนคู่หนึ่ง สาวน้อยเจนแผดเสียงกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตื่นตระหนก ชายร่างประหลาดนั้นคงจะตกใจกับเสียงแผดร้อง จึงผละออกจากหน้าประตู รีบวิ่งหนีออกไป ทว่าขณะที่วิ่งนั้น ชายเสื้อคลุมกว้างและยาวของเขาคลี่ออก เผยให้เห็นเสื้อผ้าที่อยู่ข้างในได้อย่างถนัดตา เสื้อผ้าของเขาไม่เหมือนกับใครในโลกเลยทีเดียว มันเหมือนเป็นชุดเดียวติดกันตั้งแต่คอจนถึงข้อเท้า แนบเนื้อสนิทเนียน เป็นสีเงินมันวาว เวลาผ่านไปไม่นาน ตำรวจแห่งสถานีเทมส์ก็มาถึง ตำรวจรับฟังเรื่องราวของเจนอันซอฟด้วยสีหน้าที่ยากจะคาดเดา และลงความเห็นเมื่อรับฟังเจนจนจบว่า เด็กสาวอาจจะตาฝาด เรื่องแปลกประหลาดไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะกับเจนเท่านั้น เรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ซึ่งทำงานในร้านขายเนื้อไม่ห่างออกไปนัก ให้การยืนยันกับตำรวจว่า เขาเผชิญหน้ากับชายลึกลับ ผู้แปลกประหลาดคนหนึ่งมาแล้ว โดยที่ชายคนนั้นทำให้น้องสาวสองคนของเขาตื่นตกใจ พอเขาไล่ตามชายลึกลับก็วิ่งหนีเข้าไปในมุมในตรอกตัน แถวๆนั้น และกระทำอะไรบางอย่าง ซึ่งแสดงชัดเจนว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา น่าจะเป็นผู้ที่มาจากมิติเร้นลับอื่นหรือภพอื่น และไม่แน่อาจจะมาจากดาวดวงอื่นด้วยซ้ำ ที่ก้นตรอกตันมีกำแพงสูง 14 ฟุตขวางอยู่ ชายลึกลับผู้นั้นที่อยู่ในเสื้อคลุมสีดำ กระโดดแผลวเดียวข้ามกำแพงนั้นไปสู่อีกฟากได้อย่างสบาย ขนาดความสูง 14 ฟุต หรือราว 4 เมตรนี้ นับว่าเป็นความสามารถอันยอดเยี่ยมมาก และชายลึกลับคนนี้ก็เลยได้รับสมญานามว่า The Jumping Man มนุษย์กระโดดสูง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่เป็นปีแรกที่มนุษย์กระโดดสูง The Jumping Man ออกปรากฏกาย เพราะในครั้งต่อๆมาเขาเปิดฉากวาดลวดลายที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายใคร นอกจากทำให้ผู้คนหวาดกลัวและตกใจจนแทบช็อกกันเท่านั้น แปลกอยู่อย่างก็คือเขาอุ่นเครื่องหลอกหลอนชาวบ้าน ที่อยู่ในแถบลอนดอน ใกล้ฝั่งแม่น้ำเทมส์เป็นที่แรกแล้วก็หายหน้าหายตาไปนานถึง 8 ปี และกลับมาเผยโฉมอีกครั้งในปี 1845 ออกอาละวาดทำให้ผู้คนตื่นตระหนกไปทั่ว เรื่อยมาเป็นระยะเวลาหลายปีติดต่อกัน โดยที่ไม่เลือกวันเวลาและสถานที่สำหรับอาณาบริเวณที่เขาออกโรง แสดงการกระโดดสูงที่ไม่ได้รับเชิญนี้ มีทั้งในมหานครลอนดอน เซอร์เลย์ แลงคาสเตอร์ ลินคอลเชอร์ วอริเชอร์ มิดเดิลเซ็ก และอื่นๆ อีกหลายแห่ง แต่ละครั้งที่ปรากฏตัว ชายลึกลับคนนี้เป็นต้องสาธิตวิธีกระโดดสูงให้ผู้คนเห็นอย่างตื่นเต้นทุกครั้ง และที่น่าสังเกตก็คือ ยิ่งปรากฏตัวบ่อยครั้ง ระดับความสูงของก้าวกระโดดของเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นจนน่าพิศวง ในช่วง 10 ปีแรกระหว่างปีค.ศ. 1860 ถึงปี 1870 เขากระโดดได้สูงและไกลราว 30 ฟุต ต่อหน้าต่อตาพยานที่มีจำนวนมากมายในหลายท้องที่ด้วยกัน ในช่วงเวลาดังกล่าว มีพยานยืนยันการมาเยือนของชายลึกลับมากมายหลายสิบราย มีที่น่าสนใจอยู่รายหนึ่งที่บันทึกเอาไว้ เรื่องที่บันทึกไว้นี้เกิดขึ้นในปี 1877 ใกล้กับกรมทหารเล็กๆ ในแอนเดอร์ซอสแห่งแฮมเชอร์ พยานที่พบเห็นชายลึกลับที่แปลกพิสดารนี้เป็นทหารยามของกรมนั้น รายละเอียดมีอยู่ว่าขณะที่ทหารยามทั้งสองคนเดินตรวจรอบๆกรมทหาร จู่ๆชายลึกลับในเสื้อคลุมสีดำก็โผล่ให้เห็นบนกำแพงสูง และกระโดดลงมาสู่พื้นอย่างงดงาม ราวกับนักกีฬาเอก เสื้อคลุมเผยออกให้เห็นชุดแนบเนื้อสีเงินข้างใน แสงสลัวจากเสาไฟด้านข้างกรมทหารทำให้เห็นหมวกทรงกลมใสกระจ่างที่ครอบศีรษะตลอดเวลา เช่นเดียวกับพยานคนอื่นที่มักจะเห็นชายลึกลับคนนี้สวมหมวกทรงกลมคล้ายกับกระจกใส บ่งบอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนปกติธรรมดาโดยทั่วไปเป็นแน่ ใคร หยุดนะ ไม่งั้นจะยิง พลทหารหนึ่งในสองนายร้องตะโกนอย่างเฉียบขาด แทนที่จะปริปากตอบโต้หรือหยุดชะงัก ชายร่างสูงใหญ่ก็กระโดดแผวเข้าหาทันที ทหารยามอีกคนเห็นท่าไม่ดีก็สาดกระสุนปืนยาวที่ถือเข้าใส่ในระยะเผาขน แทนที่ร่างสูงโย่งนั้นจะชะงักหรือล้มลง กลับตรงทื่อเข้ามาเสมือนว่ากระสุนจากปืนยาวนัดที่เข้าเป้าทรวงอกอย่างถนัดถนีนั้นทำอันตรายเขาไม่ได้เลย ยามคนแรกที่ตะโกนสอบถาม จึงลั่นกระสุนเข้าใส่อีกครั้งหนึ่งทว่าผลที่ได้รับก็เป็นอย่างเดียวกัน ร่างประหลาดสูงใหญ่นั้นเข้าประชิดตัวในนาทีนั้นเอง ทหารยามทั้งสองก็เหวี่ยงปืนทิ้ง และหันหลังโกยอ้าวเข้ากรมทหารไป การที่ทหารยามยิงปืนและละทิ้งหน้าที่หนีไปนั้น นับว่ามีความผิด ต้องนำขึ้นศาลทหาร ทหารยามที่ซวยทั้งสองจึงต้องไปยืนในคอกจำเลยและให้การในศาลทหาร ซึ่งมีการพิจารณาคดีอย่างสดๆร้อนๆหลังจากเกิดเรื่องไม่นาน นับว่าเป็นโชคดีของยามทั้งคู่ ที่ผู้พิพากษาในครั้งนั้นเป็นคนใจกว้าง พอที่จะยอมรับฟังเรื่องอันเหลือเชื่อ ประกอบกับพิจารณาท่าทางอันเต็มไปด้วยความแตกตื่นลนลานของผู้น้อยทั้งสองคนนั้น นอกจากนี้ยังมีการนำเอาหลักฐานข้อเท็จจริงอื่นๆที่เกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้านั้นในละแวกแฮมเชอร์ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะคล้ายกันไม่กี่วันมาร่วมพิจารณาด้วย ลงเอยด้วยการตัดสินว่าจำเลยทั้งคู่ยิงปืนใส่บุคคลลึกลับที่เข้ามาข่มขู่คุกคามจริง จากการพิพากษาคดีและตัดสินนี้ทำให้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าในแฮมเชอร์สมัยนั้นมีมนุษย์กระโดดสูงจริง The Jumping Man ออกอาละวาดบ่อยครั้ง จนเป็นที่ยอมรับในหลายวงการ แม้แต่ศาลทหารก็ยังรับฟัง เจ้ามนุษย์กระโดดสูงก็ไปยืนโดดเด่นบนหลังคาของอาคารสูงหลังหนึ่ง เพ่งจ้องลงมาไปที่ถนน เหมือนลังเลหรือตัดสินใจอยู่ว่าจะทำอะไรต่อไปดี แต่เมื่อเขาเห็นว่าฝูงคนที่เดินสัญจรไปมาบนถนน พากันแหงนหน้า ขึ้นจ้องมองดูเขาด้วยสีหน้าหวาดกลัว ยอดนักกระโดดสูงที่มาจากมิติเร้นลับนี้ ก็กระโดดสาธิตวิธีกระโดดไกลไปบนหลังคา อาคารใกล้เคียงในระยะ 20 ฟุต และก็ลับหายไป หลังจากเหตุการณ์นี้จนกระทั่งปี 1904 ข่าวคราวการมาปรากฏตัวและสาธิตการกระโดดสูงกระโดดไกล ของมนุษย์ลึกลับยังคงมีอยู่อย่างประปราย แต่ในปี 1904 นับเป็นปีสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าชายลึกลับ กลับคืนมิติเร้นลับไปหรืออย่างไร เพราะเขาไม่มากระโดดไกลหรือกระโดดสูงให้ใครได้ชมอีกเลย รายการการแสดงครั้งสุดท้ายของชายลึกลับเกิดขึ้นที่ลิเวอร์พูลในกลางวันแสกๆ เขาปรากฏกายออกมาตามถนนต่างๆในลิเวอร์พูล และกระโดดสูง ครั้งแล้วครั้งเล่าต่อหน้าชาวเมืองที่เดินกันคลาคร่ำตามถนนเหล่านั้น ผู้ที่พบเห็นล้วนแต่ตกตะลึงจังงัง และไม่มีใครคิดจะไล่จับเขาเลย และแล้วประดุจเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย เขาไปเผยตัวที่เมอร์ซีไซด์ และกระโดดพรวดเดียวจากพื้นถนนซอสเบอรี่ไปสู่หลังคาตึก สูงริบจนเหลือเชื่อว่าคนจะสามารถกระโดดได้อย่างนั้น แล้วเขาก็ลับหายไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นการหายลับไปตลอดเลย และไม่มีใครได้เห็นเขาอีก ผู้คนจำนวนมากมายบนถนนซอสเบอรี่มองเห็นอย่างโจ่งแจ้งว่าเขากระโดดแผลว ขึ้นสู่ยอดตึก แล้วหันมาโบกมืออำลา วิ่งลับหายไปจากสายตาในนาทีต่อมานั่นเอง ชายคนนี้อาจมาจากมิติเร้น ซึ่งอาจจะเป็นมิติอื่น อันซ้อนเหลี่ยมกับมิติปกติ หรือไม่เขาก็อาจเดินทางมาจากพิภพอื่น เพราะลักษณะเสื้อผ้าและหมวกอวกาศที่เขาใส่อยู่ มันฟ้องว่าเขาไม่น่าอยู่ในโลกปกติของเรา ข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งที่หนักแน่นพอที่จะชี้ชัดถึงความไม่ปกติของชายลึกลับนี้ก็คือ ระยะเวลาที่เขาปรากฏกายตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามาปรากฏตัว ก็คือปี 1837 ส่วนปีสุดท้ายก็คือปี 1904 เมื่อนับระยะเวลาทั้งหมดห่างกัน 67 ปี หากเราคิดคำนวณที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1837 หากเขาอายุ 20 ปี บวกเข้าไปอีก 67 ปี ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ 87 ปี ดังนั้นการปรากฏตัวครั้งสุดท้าย เขาเป็นคนแก่อายุ 87 ปีอย่างนั้นหรือ คนแก่สามารถกระโดดจากพื้นถนนซอสเบอรี่ขึ้นสู่ตึกที่มีความสูงถึง 30 ฟุตได้อย่างไร ชายผู้นี้อาจมาจากมิติอื่น มาจากภพอื่น หรือแม้กระทั่งอาจมาจากดาวดวงอื่น แต่คำถามก็คือเขามาทำไม เพื่ออะไร โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ